วิธีการสร้างทุกๆปีให้เป็นปีทองให้เป็นปีชงรวยชงเงินนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงจากข้างในค่ะ หลายๆคนนะเคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไมชีวิตเราถึงวนอยู่ที่ลูปเดิมๆอยู่ตลอดเวลาเลย เราอยากจะก้าวหน้า เราอยากจะร่ำรวย เราอยากจะมีความรักที่ดี อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ก็วนกลับมาจุดเก่าจุดที่มันมีปัญหาอยู่นั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้อาจารย์เปิ้ลคิดว่าจะเป็นการปลดล็อกนะคะจากจิตวิญญาณด้านในเลยค่ะ นั่นก็คืออะไรก็ตามที่มันชัดเจนด้านใน ด้านนอกก็จะกลายเป็นแบบนั้น ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนในเป้าหมาย แน่นอนค่ะว่าข้อหนึ่งค่ะ คุณต้องมีความชัดเจนกับเป้าหมายมากๆเลยค่ะ คนที่ไม่มีความชัดเจนกับเป้าหมายตัวเองนะคะ มักจะต้องทำความฝันของคนอื่นให้สำเร็จอยู่ร่ำไป วันนี้ลองถามตัวเองสิคะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ใช่ค่ะ คุณต้องการความมั่งคั่ง คุณต้องการการเปลี่ยนแปลง คุณต้องการความโด่งดัง คุณต้องการที่จะมีชื่อเสียง คุณต้องการความแตกต่างให้เกิดขึ้นในชีวิต มันไม่ได้ผิดแปลกเลยค่ะ ถ้าเราจะตัดสินใจที่จะสร้างความแตกต่างโดยชัดเจนจากภายในก่อนนะคะ จากนั้นนะคะต่อมาข้อที่สองค่ะ การที่เรานะคะจะชัดเจนกับตัวเองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราคงจะไปไม่ถึงเป้าหมายได้ ถ้าเราไม่รักการเรียนรู้ ถ้าเราไม่รักการพัฒนาตัวเอง ถ้าเราไม่ยอมลงทุนทำอะไรบางอย่างที่มันแตกต่าง คนบางคนเนี่ยเสียดายตังค์มากเลยค่ะ จะซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งก็เสียดาย จะลงคอร์สเรียนออนไลน์สักคอร์สหนึ่งก็เสียดาย จะลงทุนซื้อคอร์สสัมมนาสักคอร์สหนึ่งก็เสียดาย แต่เคยสังเกตไหมคะว่าชีวิตเราเนี่ยมักจะเสียเงินมากมายแต่ความไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะลงทุนเพื่อการศึกษา ลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือลงคอร์สเรียนหรือว่างานสัมมนา อาจารย์เปิ้ลคิดว่ามันเป็นอะไรที่ฉลาดมากเลยค่ะ เพราะว่าลงทุนกับสมอง คุณจะเอาเงินกี่พันล้านก็ได้ แต่ว่าลงทุนกับสิ่งต่างๆ มันคือค่าใช้จ่ายที่คุณหมดไป แล้วก็ไม่ได้สร้างศักยภาพให้กับตัวคุณด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นชัดเจนไม่พอนะคะ คุณยังต้องเสริมแรงทางด้านการสร้างความปัญญาและความพร้อม ที่จะก้าวข้ามทุกปัญหาด้วยการสร้างภูมิรู้ภูมิทันให้กับตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ อาจารย์เมื่อสังเกตผู้รู้หลายๆท่านเลยนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะมี mentor นะคะ หรือว่ามีที่ปรึกษาที่จะมาคอยพูดคุยนะคะ หรือว่าคอยเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เห็นว่าตัวตนของเขาคืออะไร ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นคนที่มี attitude ที่ดี มีพลังงานบวกนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันสนับสนุนคุณเนี่ยให้สามารถที่จะเห็นตัวตนอย่างชัดเจน แล้วก็พัฒนาตัวเองไปในด้านของธุรกิจ การเงินนะคะ หรือว่าชีวิตมุมมองต่างที่คุณต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปปรึกษาผิดคนนะคะ <laughs> คุณไปปรึกษาคนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านต่างๆที่คุณปรึกษานะ ขอโทษนะคะ บางทีปรึกษาคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้มีความชำนาญเนี่ย คุณก็จะอาจจะได้ยินบอกว่าลูกอย่าไปฝันสูงเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะทำอะไรก็ทำไปอย่าให้เจ็บตัว คือบางทีก็ได้รับคำบั่นทอนด้วยว่าอย่าทำอะไรเกินตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยโดนดับฝันง่ายๆจากพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าคนสนิทของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีว่าถ้าเราจะตัดสินใจทำอะไรวุฒิภาวะสำคัญมากค่ะ ไม่ใช่ปล่อยให้ใครก็ได้มาเคลมเอาความดีความชอบของชีวิตคุณไปนะ แต่วุฒิภาวะในการตัดสินใจเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าปัจจัยอันดับหนึ่งนะคะที่ทำให้คนนั้นประสบความสำเร็จทางธุรกิจค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยมีความชัดเจน เสริมสร้างความรู้แล้วก็มีที่ปรึกษาที่ดีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมี สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน และมีชีวิตที่เป็นปีทองให้ได้ในปีนี้ค่ะ และทุกๆปีปีผ่านไปนะคะ แน่นอนว่ามันคือปีทองของคุณค่ะ อย่ามัวแต่วนอยู่การคิดเดิมๆว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ก้าวหน้า ลองมาทำสามข้อนี้นะคะ ซึ่งเป็นจิตวิทยาการใช้ชีวิต หรือว่าศิลปะการใช้ชีวิตที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำค่ะ ใครชอบนะคะแชร์แท็กเพื่อนนะแล้วก็สามารถที่จะติดตามอาจารย์เปิ้ลที่เพจได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมา coaching กับอาจารย์เปิ้ลส่วนตัวก็สามารถทักมาที่เพจได้นะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ เรามีเวลาไม่มาก เราต้องใช้เวลาที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อใช้ชีวิตเพื่อใช้การเงินของเราอะให้มันคุ้มค่า เราต้องใช้ชีวะชีวิตชีวาเพื่อที่จะอยู่กับคนที่เรารักอย่างคุ้มค่า เพราะฉะนั้นลุยลงมือทำค่ะ คุณทำได้แค่คุณยังไม่ได้ทำนะคะ เราทุกคนทำได้ คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรนะคะ ขอให้คุณเงินเข้า ทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน มีเงินเข้า สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้านทุกๆทาง แบบไม่ต้องมีเหตุผลเลยค่ะ